สวัสดีครับเราชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ BM X3 นะครับ อันนี้ X3 เป็นรุ่น G01 นะครับ บริษัทโอฬารให้ลูกค้าได้ชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของ BM X3 G01 นะครับ ลูกค้าที่เคยมีปัญหาเรียกว่าแผ่นความร้อนของเดิมมันเปื่อยมันขาดมันยุ่ยมันเน่ามันห้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการเปลี่ยนใหม่นะครับบางทีก็ไปเจอแบบติดแล้วหนักกว่าเดิมเสียเปื่อยยุ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเป็น แผ่นความร้อนที่แห่งแรกประเทศไทยที่บุกเบิกมาเกือบ 40 ปีนะครับ คุณจะเห็นเลยฮะงานนี้แน่นแน่นสนิทนะครับไม่มีการเพเยอนะครับ วัสดุเราเนี่ยเรียกว่าโดนน้ำโดนฝุ่นไม่เน่านะครับ ติดตั้งแล้วอยู่ได้ยาวนานนะครับว่าสวยงามเรียบร้อยคันนี้เป็น BMW X3 นะครับ G01 ปี 2023 นะครับแล้วก็รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เข้ามาติดตั้งกันความร้อนที่โอฬารได้ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ อยากได้งานดีๆเนียบๆหมดปัญหาอย่างแท้จริง ใช้งานได้ยาวนานนะครับ โดนน้ำไม่เปื่อยแล้วความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลาย ติดแล้วไม่เสียความรู้สึกของการห้อยอ้าหลุดเปื่อยเน่านะครับ ก็เข้ามาที่โอฬารปากซอยอินทามระ38 นะครับ ที่จอดรถกว้าง 40 นาทีกลับได้เลย ติดต่อ 0898889000 นะครับ ผมคิดว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ทนที่สุดให้รถท่านหมดปัญหาเรื่องการใช้งานที่กรอบแตกละลายหรือห้อยอ้าหลุดลงมานะครับ ก็อันนี้ก็คือสินค้าที่ ทำกันมายาวนานเกือบ 40 ปีนั้นไว้วางใจได้นะครับ ก็ผมเฮียเดชนะครับ ให้บริการอยู่ก็ติดต่อได้ที่ 0898889000 นะครับ อันนี้เป็นฝากผลงานคันหนึ่งให้ชมกัน นะฮะ X3 G01 นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ